เบียร์จะเป็นตัวแทนถ่ายทอดวิถีชีวิตริมน้ำโขงให้พวกเราได้รู้จักครับ วิถีในการจับปลามีหลายวิธีครับ
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วผม ยอดสุดยอด
หลงไหลอะไรในหนองคายคะ
มันเป็นแม่น้ำที่กว้างและก็ท้าทายครับผมและก็น่ากลัวครับผม ผมเป็นคนมักหาปลาอยู่แล้วเพราะว่าคนที่หาปลาแม่น้ำโขงได้คือว่าเป็นคนเก่ง มาแล้วโอ้โห สุดยอดครับสุดยอดครับผม ขาวใหญ่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อนายวัชระมงคลครับชื่อเล่นชื่อเบียร์ครับผมอายุ33 ปีมาจากจังหวัดหนองคายครับผม
แล้วทำอาชีพอะไรอะครับ
พอดีกับน้องชายของพ่อเฒ่าผมเพิ่นมีความรู้การหาปลาแม่น้ำโขงครับเพิ่นก็เลยถามว่าลูก
อืม
ว่ายน้ำเป็นบ่ก็ว่าเป็นครับเป็นเพิ่นก็สอนวิธีหาปลาแม่น้ำโขงให้เลยครับผม
เอ้ย
ครับ
แม่น้ำโขงนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะ
หาปลา
แมนครับแรกๆก็ยากเหมือนกันครับพอไปดูๆแล้วมันก็ชินครับผม
หลงไหลอะไร ในหนองคายคะ
ผมเป็นคนมักหาปลาอยู่แล้วเพราะว่าคนที่หาปลาแม่น้ำโขงได้คือว่าเป็นคนเก่งเขาบอกเพราะว่ามันเป็นแม่น้ำที่กว้างและก็ใหญ่และก็น่ากลัวครับผม
ครับ
ครับ
ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ผมอยากได้ทุนสักก้อนหนึ่งไปซื้ออุปกรณ์การประมงครับอย่างพวกมองพวกเบ็ดแล้วก็พวกเชือกที่ใช้ในการหาปลา
อืม อืมครับ
เอาอ่ะ
วันนี้ครับเบียร์จะเป็นตัวแทนถ่ายทอดวิถีชีวิตริมน้ำโขงให้พวกเราได้รู้จักครับวิถีในการจับปลามีหลายวิธีครับ
อือหือ ว่ายได้ยังไงวะ
อันนี้ใช่ไหมครับวิถีเบ็ดลาวเบ็ดลาวคืออะไรครับเกิดที่ ประเทศลาวเหรอครับหรือยังไงฮะ
ประเทศไทยนะครับเหมือนว่าเป็นภาษาอีสานว่าเป็นเพียกครับผมเป็นเพียก
อ๋อ
เพียกก็คือเชือกครับผม
อื
อ๋อโอเค
เชือก
ม
นี่ครับกำลัง
เชือกเหรอครับใช้เชือกแล้วเห็นมันมีตัวเบ็ดใช่ไหมครับ
แมนครับผมแมนครับแมนอันนี้เขากำลังสีไปถิ่มเบ็ดเขาเรียกว่าถิ่มเบ็ดก็คือ
เราปักเสาลงไปในเลน
แมนครับผม
แล้วก็เหมือนไม่เอาหินถ่วง
แมนครับอันนี้สิเป็นตุ่มทวงที่เลือกออกไปกลางแม่น้ำโขงครับ
ครับ
ครับผมเนี่ยก็ไล่เชือกไปครับ ไล่เชือกออกไป
ตอนนี้เราเห็นเสาอยู่แล้วมีเชือกนะครับ
แมนครับ
แล้วพี่ซุปเห็นมีถ่วงหินด้วย
แมนครับเขาต้องเร่งให้ดีกับระยะเชือกกันถิ่มเลย
เราทำอย่างนี้ปุ๊บ เชือกจะอยู่ใต้น้ำ
แมนครับผม อันนี้เขาสิเริ่มมัดก้อนหินกับมัดเบ็ดออกไปครับ ก้อนหินคือว่าทวงลงไปให้มันถึงพื้น
ให้เชือกถึงพื้นถูกไหมครับ
แมนครับถ้าเชือกบ่ถึงพื้นปลาสิบ่กินครับผม
โอ้แล้วเกี่ยวเบ็ดนั่นหมายความว่าเราจะตกปลาที่เขาอาศัยอยู่ใต้น้ำ
แมนครับแมนครับปลาสิมาน้ำพื้นครับผม
อ๋อตรงนั้นความลึกประมาณเท่าไหร่อะครับ
ตั้งตอนที่ไปถ่ายถ้ำกับประมาณน้ำประมาณ7 เมตรครับ
โอ้
โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับผม
เช้าวันรุ่งขึ้นครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ได้เวลาที่เบียร์จะมาดูแล้วว่า เบ็ดลาวที่เขาทิ้งไว้จะเป็นอย่างไร
ครับผมไปลุ้นน้ำกันครับ นี่สาวไปไอ้คือสาวยามไปครับ
นี่เราก็ค่อยสาวขึ้นมานะ
แม่นครับนี่ครับกระเช็คไปทีละหลัง
แต่ไม่มีคนมาแอบเอาของเรานะไม่มีนะเขารู้กัน
ครับผม
โอ้หลังหนึ่งขาดสงสัยเกี่ยวหิน สองขาด หลังที่สามนี้ ไม่มี เฮ้ย ลูกเอ็นครับลูกเอ็น
โอ้เรารู้สึกได้เลยว่ามี
แม่นครับ มันจะถกมือมันจะ
อ๋อมันตึงนะ
ครับตึ๊บตึ๊บตึ๊บมืออยู่ครับ
ปลาครับผมปลาครับปลา
เฮ้ย
กดค้างครับผมไอ้กดค้างครับเอาหนึ่งตัวแล้วผม หนึ่งตัวแล้ว
ปลาเคิงหรือปลากดคังนะครับ
ครับผม
อื
ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
มโอ้ใหญ่เลยอ่ะ
หลังที่หา เงียยังคือเก่าครับ
อ๋อนี่เขาไม่กินเลย
นี่บ่เนาะ
ครับ
หลังที่หก โอ้ยคือขาดหลายแท้ หลังที่เจ็ดครับผม เจ็ดนี่กะบ่มีครับเงียร้อน โอ้ย อ๋อหลังที่แปดฝันอย่างน้อยนี่กับบ่ได้กันครับ ครับผมหลังที่เก้า เก้ากับบ่มีครับผม ร้อนครับร้อนครับ เฮ้ยเป็นสีป่าครับผม
อุ้ยเขาบอกมันจะมีปลา
เพราะว่า
มันตึง
มันตึงมือครับ
อีกแล้วอีกแล้วไอ้ครั้งใหญ่อีกแล้วผม ยอดสุดยอดดิ้นเลย
สรุปก็คือได้2ตัว
ครั้งใหญ่
แมนครับผม
โอ้โห
พอได้ครับพอได้
มันตัวใหญ่มากอ่ะ
โอ้นี่คือได้2ตัวปลาเคิงหรือว่าปลากดคังนะครับ
ครับ ครับผม
ต่อไปครับวิถีไหลมอง
พร้อม
เหมือนจะมีทุ่นใช่ไหม
แมนครับมันต้องมีทุนแล้วก็เข้าขี่เรือขามไปฝั่งลาวครับ
มีทุ่นนะ นี่คือเราข้ามไปฝั่งลาว
ครับเกือบถึงฝั่งลาว
จะทิ้งทุนแล้วนะครับผม
เนี่ย
ทุ่นที่ว่าเนี่ยทิ้งเป็นแนวไหนครับแนวตามน้ำหรือขวางน้ำ
ขวางน้ำ
ทุ่นขวางน้ำนะ
แมนครับนี่เข้ากับตกมองไปเลยก็ไล่มองไปครับไล่มองไปเลย
แล้วสิ่งที่ทิ้งลงไปคืออะไรครับ
มองครับผมนี่แหละครับ
มองนี่มันคล้ายๆแห่ไหมเขาเรียกอวนเลยแห่
ตะข่ายเขาเรียกตะข่ายครับผม
ตาข่ายนะอ้าว พี่ซุปก็ไม่รู้ขอบคุณมากเขาเรียกว่าตาข่ายเราทิ้งตาข่ายลงไปแล้วก็ขวางน้ำเลย
แมนครับ แมนครับตะข่ายนี่สีอยู่พื้นนะครับสีอยู่พื้นเลย
วิธีการตกปลาที่เราไม่เห็นมาก่อน จากฝั่งเราข้ามไปฝั่งลาวเนี่ยระยะทางเท่าไหร่ครับตรงนี้
ประมาณ800 เมตรครับ
อุ้ย 800เกือบกิโลนะครับ
ครับผม
โอเคผมตอนนี้ถึงขั้นตอนการเก็บแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะมีปลาอะไรบ้างครับผม
ตอนนี้ดึงแล้วนะครับ ดึงตะข่ายขึ้นมาแล้วครับ
หนักมากเลยครับ เอา มาแล้วครับมาแล้วหนึ่งแต้มครับผมมาแล้วครับหนึ่งแต้ม ปลาหูมานะครับผมหรือว่าปลาเทโพนะครับ
โอ้นี่คือปลาเทโพนะครับ
เทโพ
ครับผม
ปกติถ้ามาเขาจะมากันคู่นะครับปลา
ได้มา1ตัวแล้วครับ ตะข่าย200 เมตรครับที่ขวางลำน้ำอยู่ครับ
มองพันครับมองพันดูครับมองพันมองพันแล้ว มองพันแล้วนั่น ผมว่าแล้วมาเป็นคู่จริงครับผม
โอ้ยตัวที่2 ครับ
โอ้สงสัยคู่บ่าวสาวมาเที่ยวครับผมออกพรรษา <laughs> สองแต้มสองแต้มแล้ว
เราเห็นวิธีการจับปลาแบบเบ็ดลาว
ครับ
ไหลมอง
ครับ
และตอนนี้ครับเราท้าเขาด้วยโจทย์ที่ใหญ่ขึ้นครับให้จับปลาให้ได้ปริมาณน้ำหนักซึ่งวิธีการจับปลาเนี่ยพอคุยกับเบียร์เบียร์บอกว่าถ้างั้นต้องใช้วิธี ไหลเต้า ไหลเต้ามันต่างจากอีก2วิธียังไงครับเบียร์
มันสิเป็นทุ่นลอยอยู่เทิงเหรอเขามีเบ็ดเป็นสายเบ็ดลงมายาวประมาณ1.20 เมตรครับผม
ครับ
ไปเป็นอยู่ผิวน้ำครับ
แล้วเทคนิคพิเศษที่ต่างจากอีก2แบบที่ผ่านมาคือ
มันจะไหลเป็นน้ำน้ำครับไหลเป็นน้ำน้ำมันก็สิมีเหยื่อเกี่ยวอยู่เบ็ดเวลาปลามันขึ้นมามันก็สิมากัดเลยครับ
แล้วเหยื่อเหมือนกันไหม
บ่เหมือนครับแต่เป็นลูกปลาตะเพียนแต่เฮาสิเอาไปหมกก่อน
เป็นเหยื่อพิเศษ
แม่นครับพิเศษครับ
เหยื่อพิเศษที่ว่าเนี่ยเรียกว่าอะไรครับ
ไอ้เงียหมกครับผมเพื่อน
เหยื่อหมกครับ
โอเคครับตอนนี้เราปล่อยครบแล้วเราจะเน้นตรงช่วงที่ปลาเขาจะขึ้นมาล่องนี้นะครับ ส่วนมากเขาจะกินอยู่ตรงแถวๆร่องตรงนี้เดี๋ยวเรามารอดูครับผมตรงจุดนัดพบของเรา ว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ
ทิ้งไว้นานไหม
ประมาณ3 นาทีก็ได้ครับเพราะว่ากระแสน้ำมันไหลเร็วครับผมเพราะน้ำนี่ครับมองน้ำบุญครับผม
โอ้แค่ 3 นาทีเหรอ อ๋อโอเค
ไอ้มองน้ำบุญหรือน้ำวนมันจะมีก้อนหินนะครับน้ำปะทะกับก้อนหินนะครับสิ่งที่มันเป็นน้ำวนนะครับ
ตรงนี้ต้องใช้ประสบการณ์ดูว่าได้แล้วหรือยังเพราะว่าถ้าช้าไปเขาอาจจะหลุด
ปลาครับผม
บ่หลุดครับเพราะว่าจะไปตามกระแสน้ำเลย
อ๋อครับแล้วทำไมเราไม่ทิ้งไว้นานๆนะครับ
จุดที่กินก็มีแค่จุดเดียวครับ
อ๋อมีแค่จุดนั้นเลยจุดนั้นก็ไม่ได้แล้ว
แม่นครับผม
ไปก่อนไปก่อน
มีทั้งหมดอยู่9มองนะครับมีทุ่น9ทุ่น
เขารู้เลยว่าได้เหรอครับดูตรงไหนครับ
เดี๋ยวขวดจะตั้งนี่ครับนี่ขวดจะตั้งดึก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 นะครับ
คือมันจะเด้งๆอย่างเงี้ยมันจะเด้งๆ
ใช่ครับ
เนี่ยครับจะเด้งๆ
อันนี้คือเขาเมื่อยแล้วเขา
ส่วนได้ปลาอะไรก็ต้องมาลุ้นกัน
แม่นครับ
ลงเบาๆครับเบาๆเบาๆเบา
ตึงไหมครับตึงมือไหม
ตึง
เฮ้ย
โอ้
เป็นไงครับผม
ปลาอะไรครับ
เฮ้ย
อันนี้ปลาหูหมาดหรือปลาเทโพครับผม
อ๋อนี่คือปลาเทโพนะครับ
ครับผม
ตัวแล้ว
1ตัวครับ
ครับอีกตัวนึงครับอีกตัวนึงตัวนู้นตัวนู้นครับตัวนู้น
มันไม่ว่ายขึ้นเลยใช่ไหมพี่
ตั้งแล้วครับผมครับ ครับดูครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับมาแล้ว โอเคครับผม หูหมาดครับผม โอเคครับเราได้มา2ตัวแล้วครับผมเดี๋ยว ลองดูลาดราวอีกที่นึงก่อนครับเดี๋ยวให้มันไหลลงอีกสักแป๊บหนึ่งครับให้มันหลุดตรงน้ำวนตรงนี้ก่อน
โอ้ดูน้ำวนนี่ครับมันวนจริงนะครับ
ครับ มันปะทะกับก้อนหินครับน้ำ ข้างล่าง
โอ้โหไม่ใช่ครับผม
บางม่องก็ไม่ได้นะครับบางบ้องเขาก็ไม่กินเนาะ
นู่นครับนู่นนู่นนู่นอยู่ไกลแล้วครับนู่นนู่นครับผม
แม่นครับ
แล้วมาแล้ว
โอ้นี่เห็นชัดเลยครับมีแรงกระตุกครับ
เรามาดูกันมาดูกัน นี่ครับ
ลุยพี่
ของจริงครับผมของจริงครับดูดิโอ้ดูดิดูดิตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ เอาแล้วโอ้โห สุดยอดครับสุดยอดครับผม ขาวใหญ่ครับ โอเคสุดยอดครับสุดยอด
ผมว่าตัวนี้เกิน3กิโลอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ครับ นี่นะครับ3แต้มนะครับผม
3แต้ม
ใหญ่ๆรัวๆเดี๋ยวไปชั่งกิโลครับ มาดูนะครับผม
3ตัวน้ำหนักที่เราบอกกับเบียร์คืออยากได้น้ำหนักไม่น้อยกว่า10กิโลกรัมครับ
อันนี้
ตัวแรกครับ
3โล3โล4ขีด
ตัวแรกคือน้ำหนัก 3.4 กิโลกรัมครับ
ตัวนี้ตัวที่2อันนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวที่2อีก
3โล
3.3 ครับรวมเป็น 6.7 ครับ ตัวสุดท้ายเท่าไหร่ครับตัวนี้ใหญ่สุดครับ
ตัวใหญ่เกินแล้ว
ตัวสุดท้าย
ล้นตาชั่งนะครับ ไปวางนะ เท่าไหร่ครับ
โอ้ตัวนี้เกือบ6กิโลครับ
5โล5โล7
น้ำหนักรวมคือ 12.4 กิโลกรัมครับ
ขอบคุณมากครับ
หลงรักไปด้วย กับวิถีชีวิตที่เบียร์รักอะค่ะ
ครับ
บางทีสุขทุกข์เนี่ยเขาวัดกันยังไงนะ จริงๆมันไม่ได้วัดกับสิ่งที่มีอะ
ครับ
มันวัดกับที่ปริมาณความอยากในใจคนอะสมมุติว่าครูมี10ล้านแต่ครูอยากได้100ล้าน ครูก็คือคนที่ทุกข์นะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดครูมี100แล้วครูอยากได้แค่20ครูก็เป็นคนมีความสุขอะ
ครับ
แล้ววันนี้เบียร์ทำให้เราเห็นความหมายของคำว่าพอเพียงอะ มันคืออยู่ได้ มีกินมีใช้มีเก็บมีแบ่งปันน่ะ
ครับ
ใจมันรวยอ่ะ
ครับ
มันเลยทำให้เรามีความสุขอะค่ะ
ครับผม
ซึ่งครูขอบคุณมากๆที่มาแบ่งปันวิถีชีวิตนี้พาเราไปดูวัฒนธรรมที่งดงามของบ้านเรานะคะขอให้ดำรงสิ่งนี้ต่อไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ท่านผู้การครับความฝันของเบียร์ที่มา Super 100 วันนี้ครับเขาอยากได้งบประมาณเพื่อไปซื้ออุปกรณ์ในการหาปลาครับนี่คือความฝันของลูกเขยหนองคายครับทั้ง3ท่านครับ
พวกเราขอเป็นกำลังใจให้กับเบียร์ด้วยครับวันนี้พวกเรา3คนให้
ผ่านค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เบียร์ครับพี่ซุปบอกเล่าวิถีชีวิต เรื่องราวความรักที่เรามีต่อแม่น้ำโขงและหนองคายผู้ใหญ่ King Power ทราบ
ครับ
ท่านชื่นชมในเบียร์มากนะครับเรื่องงบประมาณในการซื้ออุปกรณ์ในการหาปลาไม่ใช่ปัญหาครับผู้ใหญ่ King Power ขอมอบงบประมาณให้กับเบียร์ 40,000 บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
และตอนนี้รายการของเรามี TikTok ครับ ใครยังไม่ได้เป็น follower ของ TikTok Superjeew Official นะครับรบกวนด้วยเพราะว่าเรามีคลิปเบื้องหลัง เรามีเรื่องราวหลายๆอย่างที่ไม่ได้ออกอากาศทางรายการโทรทัศน์ไปติดตามกันได้ที่ TikTok ของ Superjeew Official นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ